สวัสดีค่ะ เจอกันยามเย็นนะคะอันนี้เป็นเวลา <laughs> โอ้จะเย็นแล้วค่ะทุกคน วันนี้ออกมาจากบ้านช้าหน่อยนะคะทำธุระเยอะแยะมากมายไปหมดเลยอย่างที่บอกนะคะว่า เอ่อไองานที่รักเนี่ยนะคะมันก็มันก็หยุดไม่ได้ที่จะทำแต่ไองานที่ต้องทำมันก็ต้องทำนะคะมันก็ต้องมีเรื่องต้องจัดการเยอะแยะไปหมดนะคะ วันทั้งวันเนี่ยบางทีก็อยากจะมีเวลาสักร้อยชั่วโมงจริงๆนะประมาณนี้แหละ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะ คืออย่างที่บอกอะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราไปพิพิธภัณฑ์ที่แรกก็คือที่วังจันทร์เกษมนะคะไปพายเรือพาทุกคนไปพายเรือตรงคลองคูขือหน้าแล้วก็พาเข้าไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติวังจันทร์เกษมซะเลยเพราะว่ามันอยู่แค่นั้นน่ะไม่เข้าไปมันก็คงจะตลกอะเนาะ แต่ประเด็นคืออ่ะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม ทุกคน เดี๋ยวก่อนนะกี้จะหยุดพูดให้รถเข้าไปก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นเสียงมันจะเข้ามาในรถเรา Ambulance ค่ะ ambulance เราก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานนะคะอ่าโอเค เออ <laughs> เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อกำลังจะบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะคือกี้ก็เข้าไปในพิพิธภัณฑ์สองที่ด้วยกันน่ะที่แรกก็คือที่วังจันทร์เกษมนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์ของพระนครศรีอยุธยา เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะมาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาด้วยนะคะอย่างที่บอกแกว่ากี้เป็นคนที่ทั่วถึงนะคะ <laughs> ทั่วถึง <laughs> เวลาไปเดินโบราณสถานนี่ก็ต้องเดินให้ครบทุกที่นะไม่งั้นเดี๋ยวจะน้อยใจหรือเปล่าแม้เดินดูหมดแหละเจดงเจดีอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆเดินหมดทุกจุดไม่มีเลือกที่รักมักที่ชังนะคะสำคัญเท่ากันหมดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยากัน เพราะว่าพิพิธภัณฑ์มันจะปิดวันจันทร์นะคะมันจะปิดวันจันทร์ส่วนศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์เขาจะปิดจันทร์อังคารนะคะ แล้วในเนี้ยในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเนี่ยเขาจะเก็บในส่วนของศิลปะวัตถุเยอะเยอะมากแล้วกี้ก็จะเข้าไปดูกรุด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เข้าไปข้างในเนี่ยนานมากแล้วนะคะเพราะว่า เราลงพื้นที่ภาคสนามตลอด ทุกคนได้ยินไหม <laughs> อ๋อ อ่ะเมื่อกี้กี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยยืนยืนอยู่ริมถนนต้องทำใจอ่ะไม่เป็นไรทุกคนงั้นเราเดินดีกว่าเนอะกี้ก็ว่าอยู่กี้จะมายืนอยู่ริมถนนทำไมแล้วก็มาแหกปากแข่งกับรถเขาเนี่ย อ่ะ คือ โอ้โหพระมาพระมาพิพิธภัณฑ์กันเยอะเลยสงสัยมานมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะคะ อย่างที่กี้เคยบอกว่าบนพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเนี่ยเขาจะมีห้องที่จัดนิทรรศการแสดงเอ่อของที่ขุดได้จากกุวัดราชบูรณะนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือพระบรมสารีริกธาตุที่ขุดได้มาจากที่เอ่อกรุ วัดมหาธาตุนะคะเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่จะมีพระสงฆ์เนี่ยเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์นะคะเพราะว่า วันนั้นเนี่ยกี้ไปที่พระบาทสระบุรีทุกคนทุกคนรู้จักไหม คือเอาจริงนะในชีวิตหนึ่งเนี่ยกี้ได้ไปนะกี้ก็รู้สึกดีใจมากแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแม่เคยบอกว่าเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยต้องให้ได้ไปพระบาทสักครั้งนะ จะได้แบบไม่ตกนรกอะไรเงี้ย <laughs> เรายังพูดกับแม่เลยบอกว่าโอ๊ยลงไปอยู่ไปอยู่บนสวรรค์เนี่ยรับรองว่าอะไรนะเพื่อนน้อยไปอยู่นรกได้ไหมแต่ตอนนี้เริ่มจะคิดได้แล้ว <laughs> ขอเลือกไปอยู่บนสวรรค์ดีกว่านะคะทุกคนถึงจะเป็นชั้นน้อยสุดก็ก็ดีกว่าไงเพราะนั้นทำความดีที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะในช่วงชีวิตที่เราเหลืออยู่นะคะทำเพื่อตัวเองไม่เดือดร้อนเพื่อคนอื่นไม่เดือดร้อนนะคะทำต่อไป ก็กำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดปกติที่พระสงฆ์จะเข้าไปพิพิธภัณฑ์นะคะอย่างที่บอกว่า เอ่อที่พระบาทสระบุรีเนี่ยก็จะมีรอยพระพุทธบาทนี่อันนี้เป็นป้ายแบบ original ดั้งเดิมของเขานะคะ รัตนโกสินทร์โหนานมากเลยนะคะไม่หรอกคือป้ายเนี่ยมันก็จะมีหลายเลเวลนะคะแตกต่างกันไป เอ่อ ทุกคนฝั่งตรงข้ามเป็นมหาลัยราชภัฏ จำได้ไหมวันนั้นที่เราไปยืนกันอยู่ที่ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อะ นั่นน่ะตรงนู้นน่ะนู้นปูนปูนตรงนู้นน่ะแล้วนี่คือมหาลัยราชภัฏใช่ไหมคะ ที่ถ้าเกิดว่าเราไปยืนอยู่ตรงศูนย์ประวัติศาสตร์อะฝั่งตรงข้ามอะรู้สึกว่ามันจะเป็นศาลแรงงานหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะแล้วพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเนี่ยมันจะอยู่เยื้องๆกัน เยื้องเลยแหละนะคะดังนั้นเนี่ยถ้ามาพิพิธภัณฑ์ถูกใช่ไหมไปศูนย์ก็ศูนย์ศึกษาก็ไม่ผิดอันนี้เป็นรายละเอียด อะไรไอ้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์ของเขานะคะเนี่ยค่ะ เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เป็นเรื่องปกตินะคะพิพิธภัณฑ์ก็ปิดวันจันทร์อยู่แล้วทุกที่ทั่วประเทศไทยนะคะเป็นอย่างนี้แหละยกเว้นศูนย์ประวัติศาสตร์เขาปิดวันอังคารด้วยนะคะ อ๋อค่าเข้าชม สามสิบบาทเท่าที่วังจันทร์นะคะอ๋อวันนั้นที่เราไปวังจันทร์เกษมเขาเก็บเราแค่ยี่สิบบาทสงสัยโปรโควิดมั้งคะพี่ก็ไม่ได้ถามเขาหรอกนะแต่สามสิบสี่สิบก็ไม่มีปัญหาแล้วค่ะจ่ายได้ทั้งนั้นแหละเพราะว่า กี้ว่าการมาพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการศึกษานะคะ เสียอย่างอื่นเนี่ยเอาจริงนะเนี่ยเนี่ยแก้วเนี้ยแพงกว่าค่าเข้าบัตรพิพิธภัณฑ์อีกนะคะสำหรับกี้กี้ไม่ค่อยซีเรียสนะ เราเรายอมจ่ายได้เพื่อความรู้นะคะ เออนี่คือทุกคนเขาปรับพื้นที่ใหม่สวยเลยนะ อืมคือกี้คงจะถ่ายให้ทุกคนดูได้แค่บริเวณด้านหน้านะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก็ไม่ได้แล้วล่ะนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ถ้าคุณจะมาถ่ายนะพิพิธภัณฑ์นี้เขาเนี่ยนะมันต้องมาทำเรื่องขอ แล้วก็อย่างที่บอกอะนะคะ <laughs> คือ คือกี้ขอแบบเป็นนักท่องเที่ยวดีกว่านะคะเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วกันเอาที่สบายใจแต่เขาให้เราถ่ายภาพได้นะ ถ่ายภาพนิ่งก็ได้แต่อย่าไปเซลฟี่ของเขานะคะ แล้วก็ชั้นบนที่เป็นกรุอย่างเงี้ยห้ามถ่ายภาพเลยก็ไม่ใช่ปัญหา อันไหนที่มันถ่ายไม่ได้ก็ไปดูที่ เอารายการไหนดีอะเอารายการ เอารายการอาจารย์เผ่าทองแล้วกันง่ายดีเพราะว่าจะให้กี้แนะนำกี้ก็คงแนะนำแต่รายการอาจารย์เผ่าทองนั่นแหละเพราะว่าติดตามอาจารย์อยู่ตลอดนะคะรายการอื่นก็ติดตามเหมือนกันนะคะแต่ แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ดูเยอะไงเอาจริงๆมาอันนี้แบบซินเซียสุดๆเลยนะเนี่ยเพราะว่าอาจารย์เผ่าทองอ่ะท่าน ตอนที่ท่านมาที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยนะคะท่านพาเข้าไปดูละเอียดแล้วก็ ก็มันก็ต้องยอมรับความจริงนะคะว่าการที่อาจารย์เรียนโบราณคดีมาเนี่ยมันทำให้อาจารย์มีความรู้ค่อนข้างจะลึกซึ้งแล้วอาจารย์ก็รักในงานพวกนี้ด้วย คือกี้รู้สึกได้ถึงความรักที่อาจารย์มีต่อโบราณสถานที่อาจารย์พาไปดู เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะต้องแนะนำให้ดูรายการใครสักรายการหนึ่งอันนี้ไม่ได้มีอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยนะ ขอให้ไปดูรายการของอาจารย์ท่านนะคะเพราะว่า ถือว่าเป็นครูชั้นดีเลยนะคะส่วนข้างในเนี่ย กี้ก็จะถ่ายได้เฉพาะถ่ายภาพได้นะคะแต่ว่าวิดีโอเราไม่ถ่ายแน่ๆอยู่แล้วนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะกี้ขี้เกียจมีปัญหาไง คือเขาไม่ให้ถ่ายเราก็จะไปถ่ายของเขานะคะแต่อย่างศูนย์ประวัติศาสตร์อย่างเงี้ย เออเขาให้ความกรุณานะคะให้ให้เข้าไปถ่ายแล้วกี้ก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็ก็ดีนะเพราะว่าบางทีแบบบางที่อย่างเงี้ยนะคะ คนบางคนเขาไม่มีโอกาสจะได้มาเลยนะอย่างที่เคยพูดเสมอๆว่า คนบางคนเนี่ยเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยเที่ยวเลยนะคะทุกคน กี้เคยเจอคนประเภทนี้มาแล้วนะคะ แต่ว่าในมุมนึงเนี่ยเดี๋ยวเราไปข้างล่างหน่อยดีกว่าเดี๋ยวรถมานะคะทุกคนเดี๋ยวรถจะเกี่ยวเราเอาไปกินซะนะคะ ขอพูดหน่อยละกันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าขึ้นไปข้างบนเราจะพูดไม่ได้แล้วนะนั่นคือพิพิธภัณฑ์นั่นนะคะ แล้วโอ้โหแล้วเขาจะปิดอยู่แล้วมาสักป่านนี้จะเดินได้กี่นาทีเนี่ยน่ะพิพิธภัณฑ์ทุกคนเห็นไหม มันมีตึกข้างหลังด้วยนะคะแล้วก็ตรงนั้นน่ะมันเป็นเรือนไทย ก็เขาก็ เอางี้ดีกว่าทุกคนถ้าขืนมัวพูดเยอะแยะตะแป๊ะไก่อยู่นะเดี๋ยวกี้เดินไม่ไม่เสร็จกันพอดีเพราะว่านี่มันจะสามโมงแล้วอ่ะน่าจะปิดสี่โมงอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเดินนะคะแล้วก็ ถ้าเก็บภาพได้ก็จะเก็บเออไม่ใช่อย่าใช้คำว่าเก็บภาพจะถ่ายภาพได้เท่าที่ถ่ายนะคะอันไหนที่ไม่ถ่ายก็ นั่นแหละค่ะไปดูรายการของอาจารย์เผ่าทองนั่นแหละดีที่สุดเพราะว่าท่านให้ข้อมูลละเอียดมากนี่นะคะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา เดี๋ยวเข้าไปเดินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมาคุยกันโอเคนะคะทุกคน ไปค่ะตามมาเลยค่ะ ฮัลโหลทุกคนออกมาแล้วค่ะทุกคน ที่เข้าไปดูมาหมดทุกจุดนะคะแต่อย่างที่บอกว่าข้างในเนี่ยเขาไม่ได้อนุญาตให้เราถ่ายวิดีโอแต่ว่าถ่ายภาพได้แบบไม่เซลฟี่นะคะก็ โอเคนะเพราะอย่างที่บอกว่าเวลาที่แบบไปตามโบราณสถานเนี่ยเราไม่มีข้อมูลเนี่ยมันไม่สนุกหรอกนะคะก็ถือว่าวันนี้ได้เข้ามาอัปเดตที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ แล้วข้างหน้าข้างหน้านี้นี่มีพรมพักอยู่ด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ เขาจะเป็นลักษณะแบบเวลาที่เขาก่อสร้างประตูวังอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะทุกคนเห็นป่ะเขาจะใส่ไว้ตรงนั้นอะ เดี๋ยวก่อนนะที่ดูก่อนมันเป็นประตูที่ไหนอะ แบบร่างประตู ยอดพระพรหมพัก อะไรอะพระราชวังหลวงอยุธยาเออ ทุกคนสังเกตไหมเราไปวังหลวงกันโอ้โหจนจะขุดกำแพงเข้ามาอยู่แล้ว <laughs> แต่เราไม่เคยเห็นหรอกเพราะอะไรเพราะกำแพงมันถูกทำลายไปหมดแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยการมาพิพิธภัณฑ์น่ะมันเหมือนกับว่ามันทำให้เราได้มาเห็น สิ่งที่แบบเราเราไม่เราคงเราคงไม่มีทางเห็นในชาตินี้อยู่แล้วเพราะว่ามันถูกทำลายไปหมดแล้วกรุงศรีอยุธยาเรา เราโดนเผาทำลายไปตั้งแต่ปีสองพันสามร้อยสิบใช่ไหมตอนที่เราเสียกรุงอ่ะดังนั้นเนี่ยการมาพิพิธภัณฑ์น่ะมันทำให้เราได้มาเห็นเอ่อบางทีเขาจำลอง สิ่งปลูกสร้างจำลองพวกโบราณวัตถุอะไรต่างๆไว้อะไรประมาณนี้มันเราทำให้เรานึกภาพได้ว่าเออมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเราไปเดินพระราชวังหลวงใช่ไหม พี่ก็เห็นแต่วังหลวงไอ้กำแพงวังอ่ะเตี้ยเตี้ยเตี้ยสูงแค่เอวเราเอ้ยบางอันมันก็สูงถึงหัวเราเนอะเพราะว่ากำแพงอยุธยามันค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วนะคะเขาบอกว่ากำแพงหลวงกำแพงวังของอยุธยาเนี่ยนะ เอ่อ อะไรนะ ถ้าเกิดจะเทียบกับทางพม่าเราอาจจะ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 น้อยกว่าเขานิดนึงอะของของพม่ารู้สึกว่าเหมือนเขาจะใหญ่กว่าเราเนอะแต่ของเราก็ถือว่าไม่อายใครอะถือว่าทั้งสูงทั้งหนานะคะแต่ว่าบริเวณตรงเนี้ยเราไปเดินกี่ ชาตินี้ทั้งชาติก็ไม่มีทางเห็นหรอกนะคะแต่อันเนี้ยคือเห็นตรงนี้มันทำให้กี้นึกออกเลยว่าอ๋อกำแพงวังสมัยก่อนไอ้ตรงประตูที่มันเป็นประตูซุ้มๆอะมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะแล้วเขาก็จะมีตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรนะพรมพักอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ โอเคค่ะทุกคน พิพิธภัณฑ์เนี่ยเอ่อ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาทุกคนอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็ถือว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ยเราก็ไปตระเวนพิพิธภัณฑ์กันมาครบแล้วเนอะไม่ว่าจะเป็นที่จันทร์วังจันทร์เกษมตรงหัวรอ แล้วก็ศูนย์ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์ตรงฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกันนะคะข้างๆมหาลัยราชภัฏอ่ะแล้วก็ในส่วนของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาตรงนี้ก็อยู่ อยู่ตรงข้ามกับมหาลัยนั่นแหละนะคะ ตรงนี้มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นสามแยกอะตรงฝั่งขวามือเราก็จะเป็นศูนย์ท่องเที่ยวเขาคือศาลากลางเก่านั่นแหละนะคะไปทุกคน สวยจังเลยเนาะ สวยจังเลย แต่ว่ากี้จะไม่พาทุกคนเดินไปบริเวณตึกหลังนะ เพราะว่าปกติก็ไม่เคยเดินไปอยู่แล้วนะเดินคือเดินไปเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เคยไม่เราเราก็ไม่ได้ไปเก็บภาพหรอกเพราะว่าข้างหลังส่วนใหญ่จะเป็นพวกช่วยโฉโอชาม อะไรต่างๆ นานา แล้วก็เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นไลฟ์สไตล์เป็นวิถีชีวิตของ ของเอ่อ อยุธยาก่อนจะมาเป็นอยุธยา อะไรประมาณอย่างเงี้ยรู้สึกจะเป็นพวกพวกช่วยชามอะจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนคะเขาปิดประตูแล้ว <laughs> ยืนเมาส์แตกอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องเลยก็ปิดประตูขังกลับไม่ได้นะ ทุกคนอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้กี้จะลงภาพให้ดูนะคะ อย่างที่บอกว่ามันได้แต่ภาพนิ่งแหละที่นี่ ถ้าอยากจะดูแบบว่าให้อิ่มหนำใจอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูรายการที่เขามาถ่ายทำนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่นี่ก็น่าจะเป็นแต่รายการดัง ๆ มาถ่ายนะ เท่าที่กี้เห็นนะ ตามช่องต่างๆ วันนั้นมีรายการอะไรมาถ่ายนะ ของช่องอะไรก็ไม่รู้ว่ามาถ่ายนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ากี้ก็ติดตามแต่ช่องเปิดตำนานกับเผ่าทองรายการเดียวแหละนะคะ รายการอื่นก็ต้องยอมรับตรงๆว่าไม่ค่อยได้ดูหรอกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ เวลาอาจารย์เผ่าทองพามาที่นี่นะ ไม่เคยพลาด ทุกวันนี้ยังไปดูย้อนหลังอยู่เลยนะคะ เพราะว่ามันมันได้ความรู้จริง ๆ แต่วันนี้ที่เข้ามาเพราะว่ากี้จะมาอัปเดต เพราะว่าเวลาที่เราออกไปข้างนอกใช่ไหมแล้วกี้ก็จะบอกว่าห้องนี้จัดอันนี้ห้องนี้จัดอันนี้ห้องนี้จัดอันนี้ แต่เราอะยังไม่ได้เข้ามาดูอัปเดตอยู่อยู่ให้มันแบบปัจจุบันไง เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนเอาอันนี้ไปไว้ข้างบนเอาอันนี้ไปไว้ข้างล่างหรือเปล่าใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผิดไงเดี๋ยวคนอื่นแบบเอ้ย มันไม่ได้ไว้ตรงนี้นี่หว่าอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะโอเค ทุกคนตามนั้นค่ะ เดี๋ยววันนี้เรากลับไป ดูพิพิธภัณฑ์กันนะคะ ก็ เอาได้เท่าที่เอ่อเอาได้เท่าที่ได้แล้วกันนะคะทำได้เท่าที่ได้แล้วกันนะคะ ตามตามนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่นี่เขาไม่ให้เราถ่ายภาพ มันก็เป็นไปตามปกติของพิพิธภัณฑ์อยู่แล้ว บอกไปหลายพันรอบแล้วนะคะว่าเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ห้ามเซลฟี่กับโบราณสถานโบราณวัตถุอะไรพวกเนี้ยเอ้ยโบราณสถานไม่ได้ <laughs> โบราณสถานถ่ายได้หมายถึงข้างในที่เป็นโบราณวัตถุ โดยเฉพาะห้องที่จัดนิทรรศการเกี่ยวกับพวกกรุต่างๆอะค่ะ ห้ามเด็ดขาดนะคะ แต่วันนี้ก็โชคดีนะคะ เข้าไปกราบพระพระบรมสารีริกธาตุที่ขุดได้จากที่กุวัดราชบูรณะอยู่ห้องบนเนี่ยห้องเนี้ยห้องเนี้ยค่ะห้องเนี้ยแต่ว่าเขาห้ามถ่ายภาพเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะคะ เรา เราทำตัวเป็นเด็กดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ให้ถ่ายก็คือไม่ถ่ายนะคะ เป็นประชาชนพลเมืองที่ดี <laughs> โอเคทุกคนไปค่ะพิพิธภัณฑ์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  <laughs> รถกำลังวิ่งมานี่นะคะทุกคนพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเก้าบาทสามสิบบาทค่ะใครมีเวลาก็มาแล้วกันนะอย่างที่บอกว่าเวลามาอยุธยาเนี่ย ถ้าไม่รู้เรื่องอยุธยาเลยเนี่ยโอ้โหคุณอาจจะไปยืนงงเต็กอยู่ตรงแถวโบราณสถานที่อันนี้อะไรวะอันนี้อะไรวะอะไรเงี้ยมันมันมันอาจจะทำให้เสียเวลาก็มาพิพิธภัณฑ์ซะหน่อยนะคะ มาเดินสักครึ่งชั่วโมงเอ้ยโอ้โหครึ่งชั่วโมงไม่น่าจะได้นะเอาเดินสักเดินชั้นบนชั้นล่างอะไรเงี้ยนะคะเอาสักประมาณชั่วโมงนึงแล้วกันแล้วที่เหลือก็ไปตามโบราณสถานเพราะส่วนใหญ่ที่โบราณสถานอ่ะเขาก็จะมีเป็นป้ายบอกอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันจะทำให้การมาเที่ยว เมืองเก่ามันก็จะเริ่มมันจะสนุกขึ้นอ่ะประมาณนี้นะอันนี้ก็ตามนี้แหละเพราะว่าอย่างที่บอกกี้ก็ไม่ได้แบบว่า จบโบราณโบราณคดงคดีอะไรมากับเขาหรอกนะคะแต่ว่าเราอาศัยว่าหนึ่งเราเป็นประเภท เจออะ <laughs> ชอบชอบเออชอบชอบไปไปไปหาข้อมูลอยู่ที่นู่นที่นี่ตรงไหนมันมีข้อมูลที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำอยู่อย่างเงี้ยเราก็ต้องอัปเดตอยู่ตลอดไงมันก็มันจะได้ทำให้ทุกคนที่มาติดตามใช่ไหมคุณก็จะได้ข้อมูลที่มันอัปเดตอยู่เสมอด้วยนะคะประมาณนี้ไปค่ะวันนี้เก็บภาพพระพุทธรูปมาได้เยอะมากนะคะกี้เริ่มจะรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะทำไม พวกผู้ชายอะ <laughs> ใช้คำว่าพวกผู้ชาย ทำไมพวกผู้ชายเขาถึงได้ชอบชอบแบบพระนึกภาพออกไหมเอ้ยอย่าบอกนะว่าประตูนี้ออกไม่ได้ เราต้องไปออกประตูนั้นเหรอ แล้วทำไงอ่ะ กี้ต้องเดินไปตรงนู้นเหรอ เขาปิดประตูแล้วอ่ะ แป๊บนึงนะ เอ้ย คือยังไงเนี่ย หมายความว่าไงคือเราต้องไปออกประตูนู้นเหรอ เฮ้ยทำไมไม่เห็นมีใครบอกเราเลย เออไม่เป็นไรย้อนก็ได้ค่ะทุกคน เฮ้ย ประตูปิดแล้วอะออกไม่ได้อะ พี่คะอันนี้ออกไม่ได้แล้วใช่ไหม อ๋อ <laughs> เห็นไหมทุกคนเชื่อยังเนี่ยแหละ ไม่ได้ดูเวล่ำเวลาเขาปิดประตูแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เดินไม่ดูเวล่ำเวลาแบบกี้อย่างเงี้ยนะนู่นคุณต้องไปออกประตูนู่นเนี่ยเขาเรียกว่าประตูคนผิดเวลานะคะทุกคนข้างหน้าปิดแล้วนะ น่าจะปิดสี่โมงนะช่วงนี้นะช่วงโควิดเนี่ยน่าจะปิดเร็วหน่อยนะคะก็เป็นไปตามมาตรการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้มันดีขึ้นแล้วกัน <laughs> เดิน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 วนไปอีกรอบนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปออกตรงแถว ศูนย์ท่องเที่ยวเลยนะเพราะว่ากี้อยากจะเดินไปตรงนั้นอยู่พอดีนะคะทุกคน อ่ะไป เดินวนมาอีกรอบเพื่ออะไรเนี่ย ออกกำลังกายใช่ไหมออกกำลังกาย โอเคทุกคนงั้นแค่นี้ค่ะนะเดี๋ยวกี้จะเดินไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปนะคะวันนี้ก็พามา หาความรู้ใส่สมองนิดนึงนะคะที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะคะโอเคค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ